ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวต้อนรับท่านมิ่งขวัญแสงสุวรรณ หลังจากนั้นท่านมิ่งขวัญก็ จะกล่าว สุดท้าย ก็วันนี้ไม่มีการตรวจเสื้อครับเพราะได้ส่งเสื้อมาจากข้างบนเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่าน หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้กล่าวต้อนรับท่านมิ่งขวัญแสงสุวรรณครับ
ท่านสื่อมวลชนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสพรรคพลังประชารัฐจะต้อนรับคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะครับเข้ามาอยู่ในพรรคซึ่ง ทางพรรคก็ขอแสดงความยินดีกับคุณมิ่งขวัญแล้วพรรคก็แสดงความยินดีกับตัวเองด้วยนะครับเพื่อที่จะ ช่วยกันในการที่จะ ทำให้ ประชาชนได้อยู่ดีกินดีขึ้นนะครับเป็นความมุ่งหมายของ ทางพรรคอย่างยิ่งนะครับเรื่องความอยู่ดีกินดีของประชาชนเนี่ยนั้นก็ สมาชิกพรรคทุกคนในนามของ ผมนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของสมาชิกพรรคทุกคน ก็ขอต้อนรับคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณครับ
อันแรกเลยนะครับ เหตุผลที่หนึ่งเนี่ย ผมให้เครดิตกับท่านพลเอกประวิตรนะฮะวงษ์สุวรรณท่านให้เกียรติผมในการเชิญผม บอกว่าวันนี้มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของประเทศบอกว่า โทษนะครับท่านเรียกผมเพราะว่าท่านอาวุโสผมเยอะท่านเรียกผมว่า มิ่งขวัญมาช่วยผมแก้ปัญหาเศรษฐกิจหน่อย อันนี้คือเหตุผลประการที่สำคัญนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ได้เปิดใจที่จะคุยกับท่านนะฮะว่า ถ้าผมเข้าไปแล้วมีคนอยู่เยอะแยะจะไว้ตรงไหน ผมขออนุญาต ท่านก็บอกว่าให้มาช่วยเรื่องเศรษฐกิจนะเพราะมันจะมากัน หมายถึงคนทำเศรษฐกิจก็เก่งอยู่แล้วพรรคนี้แต่จะมาเติมเต็มไอ้นั่นคือเรื่องแรก อันที่สอง ขอโทษจริงๆที่ผมมีความจำเป็นต้องพูดถึงนะฮะ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในพรรคนี้แล้ว และท่านก็ไม่เคยอยู่ในพรรค แต่ท่านเป็นแคนดิเดตนายกและเป็นนายกรัฐมนตรีมา วันนี้ที่ผมได้ข้อมูลมาแล้วข่าวเพิ่งออกเมื่อตอนเที่ยง ท่านก็คงไม่อยู่พรรคอื่นแล้ว อันนี้ผมย้ำนะว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพลเอกประยุทธ์โดยตรงนะฮะ แต่ ที่ตลอด3 ปีครึ่งกว่าเนี่ย ผมอภิปรายเพราะมีจุดอยู่3 จุดนะ หนึ่งฮะ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ประเทศไม่สำเร็จ สองฮะ ท่านเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก็ไม่สำเร็จ อันที่สามฮะ ท่านเป็นหัวหน้าศบคฮะ ก่อนจะปิดศูนย์ตัวเลขของคนไทยที่ตายนะฮะ 20,000 กว่าศพ ผมอภิปรายในสภาแน่นอน ผมอยู่คนละฝั่งผมต้องอภิปรายท่านสังเกตไหมครับว่าผมอภิปรายคนเดียว โดดๆคือพลเอกประยุทธ์นะ ผมย้ำนะว่าผมไม่ได้มีอะไรโกรธเคืองกับท่านนะฮะแต่โดยหน้าที่และโดยความถูกต้องเพราะท่านทำ อาสาเข้ามาทำแล้วไม่สำเร็จ ผมก็ต้องอภิปรายท่าน อันนี้คือข้อสองแล้วท่านไม่ได้อยู่พรรคนี้แล้วครับ เดี๋ยวสภาก็จะหมดสมัยในวาระใกล้ๆ อันที่สามนะฮะ ผมรู้ว่าถ้าผมมาแถลงข่าวเปิดตัว แนวโน้มเทรนด์ทวิตเตอร์ก็ขึ้นไปอันดับหนึ่งไม่ใช่เหรอ ประมาณนั้นนะครับผมไม่ทราบมันจะมีอะไรสนุกกว่านี้หรือเปล่านะฮะ ก็ต้องขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกคนนะฮะที่กรุณาลงข่าว แบบเยอะมากๆนะก็มีคนมาคอมเมนต์ ถ้าไม่ได้คุยวันนี้ไม่เปิดใจในวันนี้ท่านก็จะไม่รู้ว่าทำไมผมคิดกลับไปกลับมาอย่างนี้ได้ ผมคิดอะไรเหรอ ผมไม่รักษาคำพูดนะ คราวนี้ผมขอเท้าความอันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวผมนะครับท่าน เหตุผลส่วนตัวผมนะที่ผมต้องพูดนะ คำว่าตระบัดสัตย์คำว่าไม่รักษาคำพูดเนี่ยผมอยากพูดประเด็นนี้ให้ชัดนะ ก่อนที่จะพูดอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วปัจจุบันไปอย่างอนาคตผมขอพูดอดีตนิดนึงอันนี้ผมย้ำว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของผม ผมเคยเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ช่วงสั้นๆในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเราก็ถามกัน ท่านจำได้ไหม6 คะแนนที่ได้มาเนี่ย จะไปอยู่ตรงไหนก็จะทำให้ฝั่งนั้นได้เป็นรัฐบาล ผมก็ถามมติของพรรคแล้วว่าตกลงจะเอาไงทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าไม่ร่วมรัฐบาล ผมบอกว่าถ้าผมพูดแล้วผมจะไม่กลับไปกลับมาเด็ดขาด และนั่นคือสิ่งที่ผมได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่เวลาท่านตัดออกมาออกข่าว ก็คือจบก็คือ สรุปก็คือผมพูดว่าอย่างนี้จริงไหมจริงขอบคุณบางสื่อด้วยฮะว่าผมพูดวันที่เท่านี้พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ถามว่าผมพูดจริงไหมจริงแต่ท่านต้องดูเนื้อหานะว่าผมก็บอกแล้วว่าผมไม่สามารถร่วมอุดมการณ์ได้ฮะ แต่คำว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนั้นท่านถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวแล้ว ถูกไหมครับ ผมก็ต้องพูดอย่างนี้อ่ะ อันนี้คือเหตุผลผมนะ เพราะฉะนั้น 5-6 คนที่เขาอยู่พรรคเดียวกับผมเนี่ย หลังจากนั้นเขาจะแปรพรรคไปอยู่ทางอื่นผมก็ยังยืนยันว่าผมยังอยู่ที่เดิมฮะ แล้วผมก็อภิปรายพลเอกประยุทธ์มาอย่างต่อเนื่องฮะ3 ปีกว่าจนกระทั่งวันหนึ่ง ผมคิดว่ามันได้เวลาพอสมควร ผมจึงยื่นใบลาออกครับ ผมย้ำนะครับ ผมขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ลงให้ผมครับ แล้วขอขอบคุณในอนาคตที่เดี๋ยวเราคุยกันอย่างชัดเจนเนี่ย และถ้าท่านเข้าใจผมมากขึ้น ขอบคุณเสียงที่จะมายังอนาคตด้วยนะครับแต่คราวนี้ ผมยื่นใบลาออกแล้วมันจบไปคืออะไรครับนั่นก็แปลว่า ผมได้ตัดสินใจแล้วว่า พอครับ พอในที่นี้ผมได้พูดในสภานะครับบอกว่าผมยื่นใบลาออกแต่ผมจะไม่ยุติบทบาททางการเมือง ประโยคคราวนี้มาดูเงื่อนไขฮะ มันมาเกี่ยวอะไรครับ มันมาเกี่ยวว่าผมยืนอยู่คนเดียวนะครับ ที่วันนี้เราก็ยังเรียกว่าฝ่ายค้านอยู่ นะฮะ 5-6 คนจะอยู่ตรงไหนผมไม่สนใจครับ แต่เมื่อผมลาออกแล้วนะฮะ ทั้งหมด จบ สิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้นะครับ ผมขอยืนยันต่อหน้าสื่อมวลชนและคนไทยทั้งประเทศนะฮะ ผม ได้มีโอกาสคุยกับท่านพลเอกประวิตร ขอยืนยันนะครับการที่ผมมาอยู่ตรงนี้สวมเสื้อพลังประชารัฐเนี่ย ไม่มีการเจรจาเรื่องเงินทองแม้แต่บาทเดียว และพวกท่านรู้จักนิสัยผมดีนะครับผมยืนยันผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะผมไม่เคยพูดเรื่องผลประโยชน์เงินทอง แต่คราวนี้บอกอ่ะและอะไรล่ะที่ทำให้ผมตัดสินใจนะท่านลองดู1 2 3สั้นๆนะครับ ข้อหนึ่งนะ ท่านบอกว่า ประชาชนเดือดร้อนมาช่วยหน่อย ในการบริหารพรรคเนี่ย พี่ๆน้องๆก็อยู่กันเต็มหมดนะครับอันนี้คือข้อ2นะ ข้อ3ให้ผมมาช่วยเรื่องเศรษฐกิจ นะก็มีคน อยู่กันเต็มไปหมดแล้ว มันก็มาถึงว่าแล้วผมมาแถลงข่าววันนี้คืออะไร ท่านต้องฟังประโยคนี้ให้ช้าๆชัดๆนะ ผมมีความถนัดเรื่องเศรษฐกิจทั้งในประเทศและระหว่างประเทศไปจนถึงปากท้องประชาชน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผมจะต้องออกดีเบต ในสงครามการเลือกตั้งที่จะมาถึงอีกไม่นานนี้ นะฮะ ผมก็ปรึกษากับท่าน ท่านก็กรุณาบอกว่าอ่ะ ถ้ามิ่งขวัญจะออกดีเบต คุณก็ต้องมีบางอย่าง ที่เป็น พูดง่ายเป็นตำแหน่งที่จะเข้าไปดีเบต ท่านอย่าลืมนะท่านจำการเลือกตั้งครั้งก่อนโน้นได้ไหมฮะ หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกเท่านั้นฮะ จึงจะมีสิทธิ์ดีเบต อันนี้เหตุการณ์ในรัฐธรรมนูญที่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคสำคัญนะฮะ พลเอกประวิตรจึงบอกผมว่า ผมจะพิจารณาและเอาเข้าวาระในการที่ให้มิ่งขวัญเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ ผมกราบขอบพระคุณท่าน อันนี้คือสิ่งที่ท่านได้พูดกับผมไปนะเพราะฉะนั้นท่านสังเกตไหมตลอดเมื่อวานนี้ทั้งวันเนี่ยผมไม่พูดอะไรเลยฮะแล้วผมขออภัยสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ผมไม่ได้รับโทรศัพท์ผมไม่พูดอะไรเลยท่านจะเขียนอะไรท่านก็เขียนไป ตรงนั้น จะเป็น ผมย้ำนะครับว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกซึ่งท่านจะต้องเอาเข้าสู่วาระการประชุม เพื่อที่ผมจะเป็นตัวแทนในการที่มาดูแลปากท้อง เศรษฐกิจ ของพี่น้องประชาชน ถ้าผมพูดประมาณนี้เข้าใจไหม
ก็คือหมายความว่าตัวพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมครับในตอนครั้งแรกครั้งที่แล้วที่ พูด
ถ้าถามตรงผมก็จะตอบชัดนะใช่ครับ อีกเรื่องหนึ่งนะ มันเริ่มมีคนตัดคลิปมาละมิ่งขวัญพูดว่าอย่างนี้มิ่งขวัญพูดว่าอย่างนี้มิ่งขวัญพูดว่าอย่างนี้แต่ท่านก็มาแถลงข่าวท่านจำได้ไหมที่พรรคเศรษฐกิจใหม่ ก็แถลงกันอยู่เต็มไปหมดฮะ พวกท่านพยายามจะตั้งคำถามกับผมว่าตกลง ไม่ร่วมกับพลังประชารัฐใช่ไหมเพราะตอนนั้น6 คะแนนมีความหมายใช่ไหม ผมก็ตอบว่าก็มติของพรรคบอกว่าไม่ร่วมผมก็ตอบว่าไม่ร่วมครับ แต่ท่านไม่ได้เอาท่อนท้ายฮะของคำพูดไปใส่ นั่นคือคำว่าอะไร ผมฝากไปเรียนพลเอกประยุทธ์ด้วยนะ ผมไม่สามารถร่วมอุดมการณ์กับท่านได้ ผมเน้นไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าท่านยังเก็บอาคายท่านอย่าลืมนะผมมาจากสำนักข่าวไทยนะและผู้อำนวยการอสมทผมเรียนท่านเลยถ้ายังเก็บอาคายเนี่ยท่านเอามาเปิดดูว่ามีจริงหรือเปล่า
ก็ที่ท่านบอกว่าที่มาที่นี่เพราะว่าไม่มีพลเอกประยุทธ์อยู่ในพรรคนี้แล้วแต่ว่าแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐนี่ไม่มีพลเอกประยุทธ์เหรอคะท่านคะ
เอาผมตอบแทนได้ไหมครับท่าน
ไปแล้ว เขาออกไปแล้วเขาบอกว่าคุณมิ่งขวัญเขาบอกว่าออกไปแล้วไง เขาเริ่มบอกว่าไปแล้ว
แสดงว่า เราเอาคุณมิ่งขวัญมาแทนพลเอกประยุทธ์เลยเหรอคะ
โอ้ อย่าครับมันจะอาจจะมีหลายคนคนละเรื่องครับ เดี๋ยวผม
ค่ะงั้นท่านให้ท่านพลเอกประวิตรตอบอีกครั้งได้ไหมคะว่า ชื่อของคุณมิ่งขวัญเป็นหนึ่งในคนที่จะเป็นแคนดิเดตแล้วชื่อของพลเอก
ยังไม่รู้พิจารณา
ท่านอยู่ในระหว่าง
ให้สมาชิกพิจารณานะครับไม่ใช่ผมทำอะไรไม่ได้หรอกครับผมก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐเหมือนกัน
แล้วถ้าวันนั้นที่ประชุมไม่เห็นด้วยอะค่ะกับการมาเป็นแคนดิเดตนะคะคุณมิ่งขวัญตัดสินใจยังไงไหมคะ
อย่าเพิ่งพูดไปถึงอนาคตเลยผมก็พูดตรงๆให้ท่านฟังเดี๋ยวก่อนนะไหนๆก็
ยังไม่ได้ประชุมอะไรกันเลยท่าอย่างนู้นท่า
อย่าเพิ่งเลย
มันบอกว่าท่าอย่างนั้นด้วยได้เหรอ
คราวนี้ผมขอพูดไปอีกนิดนึงไหนๆท่านก็พูดเรื่องพลเอกประยุทธ์นะเราต้องอยู่บนความจริงนะ โทษนะครับผมจะเอ่ยชื่อถึงผู้สื่อข่าวบางคนได้ไหมครับ ก็คุณวาสนานาน่วมเขียนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ปริปากพูดวันนี้ เขาก็พูดแล้วเนี่ยอันนั้นท่านพลเอกประยุทธ์พูดฮะ การเมืองเรื่องการเมืองจบดีไหม
ดูแลบ้านเมืองดีกว่า พี่น้องประชาชนปากท้องดีกว่า
อ่ะดีไหม
อันนี้ฆ่าไม่ได้เลย
ยังไม่เกิด
อย่าถามเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับบรรดาพี่น้อง
ฆ่าอย่าถามเลย
สื่อมวลชนทุกคนนะครับว่า
ฆ่าได้หมดอะ
วันนี้
ตายไปแล้วอย่างเงี้ย
ตามกำหนดการของเรา นี่ ท่านหัวหน้าพรรคกล่าวต้อนรับแล้วก็ท่านมิ่งขวัญก็พบปะพูดคุยกับสื่อมวลชนก็ถือว่าวันนี้ก็ เป็นการเปิดตัวท่านมิ่งขวัญแสงสุวรรณที่สมบูรณ์แบบแล้ว เรายังมีอีกท่านหนึ่งครับที่จะมาเปิดตัวอีกท่านหนึ่งก็คือ ท่านอันวาสาและนะครับไม่ทราบว่าท่านอยู่ตรงให้ท่านมายืนอยู่แต่วันนี้ท่านยังเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอยู่ท่านอาจจะมาร่วมงานยังไม่ได้เต็มที่เพราะสภายังมีอยู่นะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านอันวาสาและครับ ครับก็ ในส่วนตรงนี้ก็ ในส่วนของท่านมิ่งขวัญ
ครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ เดี๋ยวของท่านตอน ท่านอันวารถท่านอันวานิดหนึ่งฮะเดี๋ยวจะได้ชูมือพร้อมกันก็ได้ครับท่านครับ ครับ ก็ไม่เป็นไรฮะงั้นก็ให้ท่านชูมือแล้วกันครับ เอาตรงนี้ก่อน ครับก็ เอาไว้นานๆนะฮะ ครับ ครับ ในอยู่ข้างหลังครับ นะฮะ อยู่นี่แหละครับ ขอบคุณนะครับในโอกาสต่อไปก็